โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Armor Channel นะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม MU Classic นะครับ วันนี้นะครับคลิปก่อนๆนะครับ มีเพื่อนๆนะครับถามผมเข้ามาว่าบวกไอเทมยังไง ให้พลังพุ่งๆนะครับ แล้วไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยค่าพลังมันเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมได้ถอดอุปกรณ์ออกหมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูค่าไอเทมกันว่ามันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะพาไปตีปีกนะครับ แล้วก็ไปเลือกไอเทมจากร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ ว่าเลือกแบบไหนจะคุ้มนะครับ อ่ะร้านค้าแลกเปลี่ยนจะมีบวกและเปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไปเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ผมพาไป ใส่ไอเทมก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมถอดออกมาหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมจะมีพลังอยู่นะครับ ตามแหวนที่ผมใส่อยู่นะ แล้วก็ชุดเทพอ่าตัวนี้นะครับ ที่ผมใส่อยู่นะ ก็ในส่วนเนี้ยมันถอดออกไม่ได้นะครับ ก็คือเราจะไปตีเมืองคาริมาเนาะแล้วก็มาบวกค่าเซตตรงนี้นะครับ เป็นค่าอุปกรณ์ชุดเทพ อ่ะต่อมานะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ถอดเสือออกแล้วเนาะแต่ว่าไอตัวสัตว์ขี่ของเราครับ มันไม่ค่อยบวก damage เท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมถอดออกมาหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ damage อยู่ประมาณแปดแสน บอกได้เลยว่าเกือบล้านเนาะ อ่ะผมใส่ปีกมาแล้วนะครับ น่าจะเพิ่มประมาณ สองหมื่นเนาะ เมื่อกี้ผมมีแปดแสนใช่ปะ เอาค่าประมาณนะครับ ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาอีก สองหมื่น ก็ปีกตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น พลังลบ บวกลบนะครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาค่อยๆใส่ทีละชิ้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่า ไอ้ค่า damage แต่ละชิ้นเนี่ยมันเท่าไหร่ เผื่อเพื่อนๆจะไปปรับใช้กันเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็เพิ่มมาอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน นะ ประมาณนี้ เผื่อเพื่อนๆนะครับ จะไปเลือกทำออฟตามนะครับ แล้วก็ อ่ะเช็ค damage นะครับของไอเทมแต่ละชิ้นเนาะว่ามันเท่าไหร่ครับ อ่ะเมื่อกี้แสนเอ็ดเนาะอันนี้มาอีก อ่าประมาณหนึ่งแสนห้า ประมาณหมื่นสี่ครับ ประมาณนี้ผมตีเลขกลมๆนะ อ่ะชิ้นต่อไปครับใส่หัวไป ตอนนี้ขึ้นมาแสนสี่แล้วนะ อุปกรณ์น่าค่าน่าจะประมาณกันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นไอเทมสามดาวที่ผมก็ออฟมาพอประมาณเนาะ เนี่ยครับลองสังเกตดูตัวอ่า ค่าพลังลบได้นะครับ มันก็จะขึ้นประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะ จะอยู่ที่ออฟที่ผมอ่าอัพไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็อัพไม่เท่ากันตัวนี้ ก็ค่าพลังก็ต่างกันนะ แต่ออฟผมสวยมากนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปซื้ออุปกรณ์เจ๋งๆนะครับ ก็ มีหลายคนก็บอกผมว่าว่าซื้ออุปกรณ์มาแล้วออฟดีไหมให้ผมดูอ่า อยู่ในเกมนะครับ ก็บอกว่า มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นออฟบวกอะ่ะ เดี๋ยวผมพาไปเลือกออฟเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ วันนี้ผมพาไป อ่ะต่อมานะครับลองมาใส่ดาบนะครับ อ่ะผมจะใส่ขั้นสี่ก่อนนะ เดี๋ยวขั้นห้าไว้ที่หลังครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่แหวนนะครับ คราวเนี้ยพอเวลาเราจุติหนึ่งรอบแล้วครับ เราก็จะสามารถใส่อุปกรณ์ทับกันได้สองชั้นเลยนะ ตอนนี้ได้ไหมผมสอง สี่ ห้าแล้วนะ ก็คืออ่าเราจะใส่ชุดขั้นสี่ครับ อุปกรณ์ขั้นสี่แล้วพูดง่ายๆ แล้วก็ไปใส่อุปกรณ์ขั้นห้าทับไปอีกชั้นนะครับ เพื่อนๆสงสัยกันไหมแล้วว่าเฮ้ยทำไม อ่า top เซิร์ฟคนเวลสูงๆจุติแล้วทำไมค่าพลังลบน่ะเยอะเสียเหลือเกินนะครับ วันนี้ก็นี่นะครับผมว่าให้ดูแล้ว เวลาใส่ชุดครับมันจะใส่ขั้นสี่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นขั้นห้าอะไรประมาณนั้น ก็จะทำให้ damage นะครับ พลังลบเนี่ย บวกกันไปนะครับ ทวีคูณเลยนะ อ่ะตอนนี้ผม สองล้านห้าแล้วนะครับ อ่ะใส่ดาบไปอีกข้างครับ damage ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น แล้วแต่ออฟที่เราบวกด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่ชั้น ความเหนือชั้นที่เราอ่าสะสมเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุติหนึ่งเนาะที่ผมเพิ่งจุติมานะครับ แต่ว่าตัวไอเทมที่ผมใส่ณปัจจุบันนะครับ มันเป็นตัวที่อ่าแจกมาฟรีนะ ตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่สวยนะครับ ไม่สวยเลยนะหนึ่งดาว เราจะใส่อุปกรณ์สามดาวนะครับ ตรงนี้ที่ใส่นะครับ ก็คือใส่ให้พลังลบมันเพิ่มเนาะถ้าเป็นไปได้ผมก็ น่าจะขายทิ้ง drop ทิ้งไปเลย เพราะว่ามันอุปกรณ์หนึ่งดาวเนาะเดี๋ยวเอาไว้รอเจอสามดาวก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีดาบสามดาวอยู่นะ อ่า เนี่ยผมใส่เรียบร้อยนะครับสองข้าง แต่มันจะมีข้างหนึ่งที่ไม่อ่าเงานะ เพราะว่ามัน ไม่มีดาวครับผม อุปกรณ์สามดาวอยู่ในเป้นะครับ ในคลังเดี๋ยวเอาไว้ถึงเลเวลสามสิบห้านะครับ ผมจะใส่ ก็จุดตีหนึ่งนะครับ ต้องเลเวลสามสิบห้านะ เราจะใส่อุปกรณ์เจ๋งๆได้ครับสามดาว ตอนนี้ก็ใส่ได้แค่หนึ่งดาวสองดาว เนี่ยครับ จุติหนึ่งนะครับของผม ตัวนี้ก็เพิ่งรีมานะครับ เลเวลยังไม่ถึงสามสิบห้าครับ ผมจะใส่อุปกรณ์สามดาวไม่ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสัตว์ขี่นะครับ อันนี้ ผมลอง test ถอดออกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะลองใส่สัตว์ขี่ดูเนาะว่ามันจะบวกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มี เอช พี นะครับ บวกเพิ่มมา สามพัน เอ เค สองร้อย นะครับ มี เดฟ หนึ่งร้อย นะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะครับ อ่ะ เราใส่สัตว์ขี่ไปแล้ว ใส่ก็เพื่อความเท่สวยงาม เคลื่อนที่เร็ว อะไรประมาณนั้น แต่การอัพอุปอัพสัตว์ขี่ครับ มันก็ทำให้อ่า อ่าพลังลบของเราครับ เพิ่มขึ้นได้เนาะ อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยว เราไปทำกิจกรรมต่อไป เพื่อนๆสายฟรีนะครับ ก็พยายามนะครับ เก็บไอเทมให้ได้เยอะนะครับ พวกดาบสามดาวอะไรเงี้ย แล้วก็ไปลงตีบอทครับ ก็จะได้อุปกรณ์มาฟรีเนาะ เราก็จะไม่เสียเพชรซื้อนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ อันนี้ก็คืออ่าวัสดุนะครับ อัปเกรดเนาะ อันนี้ก็อัพได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า เราจะเอาไปแยกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็จะได้อ่าอุปกรณ์ไอเทมมาเพื่ออัปเกรดอุปกรณ์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาลองอัพให้ดูนะครับว่า อัพแต่ละชิ้นเนี่ยมันบวกเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ อ่ะลองมาดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ damage อยู่ประมาณนี้นะ อ่ะผมจับไปเลยนะครับรัวๆเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับ ผมจะลองอัพให้มันหมดเลยนะ ผมจะไปรัวๆนะครับ เราลองมาดูนะครับว่าของที่ผมมีเนี่ย มันจะอัพอ่าพลังลบได้เท่าไหร่นะครับ ไปครับไปรัวๆครับ ตอนนี้ก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ค่าเต็มแล้วนะ เราอัพไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัพชิ้นอื่นนะ จะมีแหวนอีกหนึ่งวงนะครับ ที่ยังรออัพอยู่นะ อ่ะนี่นะครับตัวแหวน ไปเราเราจะไปกันเลย รัวๆเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบสอง ไปครับสองล้านแปด วิ่งไปครับถึงสองเก้าไหม ตอนนี้ตันแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ยังมีดาบนะครับที่สามารถอัปเกรดได้อยู่นะครับ แต่ตรงนี้ใช้เป็นเพชรม่วงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองอัพ ชิ้นต่อไปเลยนะ แต่ว่าพลังลบผมอ่ะมันจะไม่ได้ full ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าสังเกตไหม ไอเทมผมไม่มีดาวเลยนะ ไอเทมที่ผมจะอัพเนี่ยมันไม่มีดาวนะครับ จริงๆถามว่าอัพอัพดาบแล้วมันคุ้มไหม ไอเทมไม่มีดาวทำไมยังอัพนะครับ เพราะว่าการอัพอะครับมันติดอยู่กับเราตลอดนะ ต่อให้เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ มันจะเปลี่ยนแค่ค่าของอุปกรณ์นะ แต่ว่าการอัปเกรดของเราอะ มันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะตอนนี้สองแปดห้าเนาะ ไปเรื่อยๆครับ การอัพนะครับหนึ่งดาวสองดาวนะครับ ค่ามันไม่ค่อยไม่ไม่สวยเลยดีกว่า คืออุปกรณ์ขั้นต่ำที่เราต้องใส่นะคือสามดาวครับ คือไปหา drop มาให้ได้เลยสามดาวนะครับ ไปตีบอสไปตีอะไรก็ได้นะครับ คือมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า ให้อ่าตีบอสแล้วก็จะมีอ่าอุปกรณ์อัพอยู่นะครับ ตามเลเวลของ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสี่ร้อยนะครับ จุติก่อนนะครับ ถึงจะสามารถตีได้ อันนี้ก็ไปหาดาบได้ครับเวลสี่ร้อยแล้วก็จุติเนาะหลังจุติก็จะได้ของดีขึ้นนะครับ ก็จะมีโอกาสไปหาอุปกรณ์เซตเนาะ ตัวนี้ผมก็อัพหมดในทุกอย่างให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นอัพกิลด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิญญาณเทวทูตนะครับ ก็จะมีให้อัพนะครับ หลังจากจุติเนาะเราก็จะได้ มีฟังก์ชันเปิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับ อ่ะไปกันเลยต่อไปนะครับ ตอนนี้ damage ของผมสองแปดเจ็ดขึ้นมาแล้วเกือบสามล้านแล้วนะครับ น่าจะได้ประมาณนี้เนาะผมว่า เพราะว่าไอเทมมันหนึ่งดาวครับ เนี่ยค่าพลังมันต่ำมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือคาดการณ์ว่าถ้าผมได้ไอเทมห้าดาวนี่บอกเลยว่าสามดาวนะครับ ยังไม่มีห้าดาวผมพูดผิดขอไป ถ้ามีสามดาวเนี่ยบอกเลยว่า damage ขึ้นจัดๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะพามาเลือกเนี่ยอุปกรณ์นะครับ การเลือกอุปกรณ์นะครับ ก็เลือกแบบไหนยังไงให้คุ้มนะครับ บางคนเขาก็เลือกเอาไปอัปเกรดกันแล้วเนาะ แต่ก็มีคนเขาถามมาว่าแบบนี้คุ้มไหมยังไงคุ้มไหมนะครับ อันนี้ก็คือใครจะเลือกแบบไหนผมขอบอกว่า ไม่ผิดดีกว่าเนาะ ผมแล้วแต่บุคคลว่าความชอบของพวกคุณ ว่าชอบแบบไหนกันมากกว่าประมาณนั้นเนาะ อ่ะแต่สำหรับผมนะครับ ผมจะเลือกไอเทมที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อะไรก็ได้นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ พยายามนะครับเช็คออฟดีๆนะ เช็คออฟของเราก่อนนะครับดีๆ เพราะว่าการที่เราบวกเนี่ยกับเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่ามันต่างกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อนะครับ แล้วก็จะมาบอกนะครับว่าบวกกับเปอร์เซ็นต์มันต่างกันแบบไหน อ่ะตอนนี้นะครับให้ไปดูนะครับว่าเราอะครับเล่นสายไหนเราจะซื้ออ่ะไอเทมอะไรนะครับ ก็ เนี่ยลองเทียบค่าดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับของผมเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้เป็น def อ่าบวกห้าเลเวลนะครับ ผมจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่าเวลาเขาบวกอ่าอัตราอัตราลด damage อัตรา โจมตีอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะบวกเป็นอ่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มาต่อผมจะไปเลือกนะครับ สายดาบเวทของผมก่อนนะ มาผมจะพาไปดูนะครับ ชุดแต่ละชุดเนาะเป็นยังไง ตอนนี้อย่าเพิ่งจิ้มแล้วซื้อนะครับ พยายามเช็คก่อนเนาะ เนี่ยครับ def โบนัส สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมว่าสวยนะ แต่ว่าชุดเก่าผมสวยกว่านะครับ ลดอันลด damage นะครับ เนี่ยเห็นไหม นะค่า ultimate นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ พยายามหาเปอร์เซ็นต์ให้ได้เยอะๆครับ แล้วชุดเราแบบมันจะดีมากๆเลยนะ ค่าอุปกรณ์เรามันจะ สุดจัดเลยนะครับ ตรงนี้ครับเป็นหนึ่งชุดและที่ผมเล็งไว้เนาะ ผมก็จะเอาชุดนี้แล้วหนึ่งชุดครับ พยายามจิ้มดูก่อนก็ได้ครับ เล็งๆไว้ก่อนว่าเฮ้ยจะเอาชุดไหนดีนะ แต่ว่าราคามันก็ มันก็มันก็ไม่ต่างกันมากนะครับคุณผู้ชม ต่างกันประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเพชรอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าค่า ของออฟค่าของออฟมันนะครับ มันต่างกันนะ พยายามหาหาออฟดีๆนะครับ อ่ะผมได้สองชุดแล้วนะ แต่ผมจะมาลองรวมให้ดูเนาะ ตรงนี้ครับก็คืออ่าเอาไว้นะครับ รวมนะครับสำหรับ รวมออฟนะครับสำหรับเหมือนแบบว่าเอาชุดหลักนะครับ มาใส่ในช่องแรกเนาะ แล้วเราก็จะเอาชุดรองอ่ะที่เราต้องการให้ออฟอะครับ มาอยู่ในชุดแรกอ่ะไปใส่ในช่องที่สองเพื่อทบขั้นนะครับ ความเหนือชั้นเนาะของชุด อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ แต่ตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะว่าเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับ ว่าตรงสามเท่าครับ โอกาสติดนะครับเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ โอกาสแตกนี่สูงมากนะครับ ผมมีสิทธิ์ที่จะเสียเงิน สองพัน เพชรฟรีเลยนะครับ อันนี้ก็ใครสายเติมก็น่าจะไม่ต้องซีเรียสอะไรตรงนี้เนาะ สำหรับสายฟรีก็ถ้าไม่อยากซื้อก็ไป drop จาก monster ได้ครับ จาก bot ได้เนาะ อ่ะผมไปนะครับ กดยืนยันครับ หลังจากนั้นก็ยืนยันไปนะ เรียบร้อยครับ แตกไม่มีค่าอะไรขึ้นกันมาเลยนะครับ ไปเอาอีกชุดครับ อ่ะตัวนี้ผมได้ def นะครับบวก สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ติดครับ เห็นไหม ผมได้ค่า def ขึ้นมาเยอะมากเลยครับ ลด damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พลังลบขึ้นมาประมาณ น่าจะประมาณ สองสามพัน นะครับ แล้วก็ได้ความเหนือชั้นขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้ค่าพลังนะครับ ผมไม่สนใจเยอะนะ แต่ผมไปสนใจตรงที่ออฟรองอะครับ คือชุดออฟรองสวยๆนี้ผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะ damage มันอาจจะไม่ได้มองให้เห็นนะครับ ว่ามัน damage เท่าไรอะไรประมาณนั้นอะแต่เวลาที่เราโดน damage จิ้มเข้ามาครับ ไออัตราลด damage เนี่ยมันช่วยเราได้เนาะ มันบั่นทอน damage ที่เขาโจมตีเรามาครับ ทำให้เราอะลด damage ของผู้ต่อสู้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เทียบสินค้าดูเนาะว่าเฮ้ยเราจะเอาแบบไหนนะครับ พยายามหาเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะ พยายามหาครับ ตรงนี้ผมเจอ อ่า เอช พี โบนัสนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะได้ค่า เอช พี บวก สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ มาละ ผมจะพยายามหาก่อนนะ ตรงนี้บวกห้าไม่เอา พยายามหาเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าใครเจอเยอะนี่ก็ถ้ามีเงินนะครับ พันกว่าเพชรก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปทบความเหนือชั้นให้มันตันเลยนะครับ ก็จะได้ค่าพลังลบที่เต็มเปี่ยมเนาะ แล้วก็ใครที่จุติแล้วก็ไปใส่ชุดขั้นห้าครับ แล้วก็ไปทำชุดอีก damage ก็น่าจะอยู่ประมาณ สามสี่ ล้านแล้วแหละครับ ถ้าทำชุดขั้นห้าได้ สามดาวทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยทุกคน อัตรา def สำเร็จบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีจัดนะ ถ้าผมซื้อไปแล้วมันติดนะ ว่าแล้วก็ไปครับ จัดเลยดีกว่า คือมันล่อตาล่อใจมากๆนะครับ เรียบร้อยผมซื้อมาละ ไป เดี๋ยวเราจะไปบวกกันนะครับ อ่ะ จะมีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ดีอีกไหม แต่ผมลองเช็คดูก่อน น่าจะหมดแล้วนะครับ ไปบวกกันเลยดีกว่า เอาครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาชุดหลักนะครับ ไว้ช่องแรกเนาะ เขา เขาจะเขียนแจ้งเนาะว่าอุปกรณ์หลักนะครับ แล้วก็อุปกรณ์รองเนาะ มา ใส่มา อันนี้ผมใส่อุปกรณ์รองมาก่อนนะ มันก็จะแจ้งนะครับว่าเราไม่สามารถบวกได้ครับ อ่า เราต้องใส่อุปกรณ์หลักเนาะ นะเราก็จะสามารถนะครับบวก ออฟได้แล้วนะครับ ตรงนี้ดาเอต้านทาน damage นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าบวกติดนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ต้องลุ้นเหมือนเดิมครับก็ สามสิบเปอร์ ได้อัตรา def อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สอง เรียบร้อยครับติดครับเกือบสามล้าน damage มาสองเก้าแล้วครับ ก็ทำวนไปแบบนี้ครับให้มันตันเลย ความเหนือชั้น ห้าขั้นหกขั้นอะไรเงี้ยให้มันตันไปเลยครับ เนี่ยออฟที่ผมได้มาเนาะก็จะประมาณนี้ครับถ้าผมบวกติดนะเรียบร้อยครับแตก ออฟสวยมากนะแต่ว่าไม่ติด ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คาดการณ์ว่าเพชรผมเหลืออยู่สามร้อยผมคงไปซื้ออุปกรณ์มาไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการบวกเนาะในการเลือกดูนะครับชุด ว่าชุดแบบไหนนะครับดีเนาะอันนี้ในส่วนตัวของผมดีกว่านะครับผมชอบอุปกรณ์ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันก็คือแบบการคูณเข้าไปครับเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อย่างหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ได้สิบถูกไหมถ้าเราได้บวกห้าเนี่ยเราก็ได้แค่ผลแค่ห้าเนาะ อ่ะตัวนี้ผมก็มีดาบอยู่เนาะแต่ว่ายังใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมรอจุแล้วผมรอเลเวลสามสิบห้าครับเดี๋ยวรอไปลง ตีบอสนะครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เออแล้วก็ในกิจกรรมนะครับก็จะมีอุปกรณ์มากมายเนาะ อ่ะอันนี้ผมยังตีไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปตีปีกต่อดีกว่า อ่ะ แล้วก็ บางคนนะครับเขาก็ถามเข้ามาครับว่าไอ้ชาวออสเนี่ย มันหาได้จากไหนมันมีฟรีด้วยนะทุกคน ก็คือเราอะครับไปทำกิจกรรมได้ด้วยนะ อ่ะตอนนี้ damage จบอยู่ที่สองเก้าเนาะเดี๋ยวผม แต่ว่าดาบเนี่ยครับมันไม่ดีเนาะแต่ว่าตัวเนี่ยมาสามดาว เดี๋ยวพาเพื่อนไปตีปีกดีกว่าเนาะ สามดาวก็อยากใส่ครับแต่ว่ารอรออยู่ อันนี้ก็ผมก็รอเหมือนกันนะอันนี้ก็ quest เหมือนกันครับอันนี้ก็สำคัญเพื่อนๆ ก็คือตีมอนนะครับเวลเลเวลอะครับสามสิบห้าแล้วก็เพื่อนๆจะได้ดาบไอ้ตัวเนี้ยดาบดาวอะ ผมได้ไปแล้วตอนเลเวลสองร้อยมั้งครับน่าจะสองร้อยเนี่ย มันจะเป็น skin ได้เลยนะเนี่ยใส่แล้วเท่เลย แต่ดาบดาวผมรู้สึกว่ามันไม่สวยเนาะแต่ว่าแบบเนี้ยเท่อะ มีสีฟ้าแล้วก็ดาบแดงดาบใหม่ ดาบขั้นห้า เขาเนี่ยประมาณว่าถ้าเราได้ดาบดาวสองชิ้นนะครับ เราจะเอาไปฟิวชั่นกันได้อะมันก็จะทบ damage กันเพิ่มขึ้นไปครับ แล้วก็ตัวปีกก็ใส่ได้นะก็จะมีปีกขั้นสองอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมรอปีกนกเดี๋ยวผมมาจัดให้ดูใหม่ อ่ะตัวนี้ก็สูงสุดของผมนะครับณปัจจุบันนะครับจุติหนึ่งนะครับเลเวลยี่สิบห้านะ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวมีพี่เขาถามผมเข้ามานะครับในอ่าแชทเนาะก็ เขาแบบว่า อยากได้ปีกเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปแล้วกันนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นไอเทมมอลนะครับที่ผมค่อนข้างแนะนำนะนี่ก็เป็นหนึ่งอย่างนะครับที่เอาไปตีปีกได้ครับ อันเนี้ยที่เป็นหนึ่งทางที่จะมาเลือกซื้อได้เลยครับก็คือร้านค้าตรงนี้นะ แต่ว่าค่อนข้างแพงค่อนข้างยากนะกว่าเราจะเก็บ ตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของการตีปีกเนาะอันนี้ก็เป็นปีกนกนะครับที่ตีอ่า เป็นขั้นสองนะครับเนี่ยขั้นหนึ่งจะเป็นชาออส อ่ะก็อย่างที่ว่าครับก็ไปซื้อได้ครับแต่ว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะหน่อยนะครับ มันก็จะต้องหาทรัพยากรหาเกียรติยศอะไรค่าต่างๆประมาณนั้นแหละ ร้านค้านั้นก็จะมีค่าของกิลของค่าพันธมงพันธมิตรอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือต้องไปเก็บเหรียญเก็บเหรียญ ซึ่งมันใช้เยอะมากๆ แต่ตรงเนี้ยมันมีอ่าอุปกรณ์ที่แจกฟรีอยู่นะครับอย่างชาออสเนี่ยเม็ดแรกครับผมได้ drop จาก อ่าบอสสมพันธ์ ตรงเนี้ยผมก็ได้อ่าชาออสมาหนึ่งเม็ดเนาะ อ่ะตัวนี้ก็เป็นอ่าอุปกรณ์ที่ลงขายนะเดี๋ยวก็เอาไว้หาเงินนะครับ ตัวนี้มีสามแปดศูนย์เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มขึ้นมา อ่ะตัวนี้เดี๋ยวพามาดูครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่นะแต่ว่าผมยังไม่มี ผมยังเก็บไม่ครบ ผมน่าจะข้ามไปเสือดำเลยเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็ได้เสือ แดงมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาตีปีกกันดีกว่านะครับ อ่ะกิจกรรมตรงนี้นะครับก็สามารถเข้าไปรับได้นะครับแล้วมันจะมีชาวออสแจกเนาะ เนี่ยครับอันนี้ดีมากเลยนะผมกับสนิทและไอ้สีชมพูตัวเนี้ยครับนี่นะครับชาวออสกดรับได้ครับ ส่วนขั้นที่สามตัวเนี้ยเขาแจกเป็นปีกนะ อ่ะเห็นไหม อันนี้คือไม่ต้องตีเลยครับอันนี้คือได้ปีกเลยนะถ้าใครทำขั้นสามเสร็จอะแต่ว่าถ้าใครได้ขั้นสองได้อ่าเม็ดชาออสมาแล้วอะเราเอาไปตีปีกเลยก็ได้นะ ถามว่าถ้าตีปีกแล้วได้หนึ่งอันแล้วใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยผมไปได้อีกอันหนึ่งมาผมจะทำยังไงก็คือปีกครับขั้นสี่นะ มันสามารถบวกกันได้ครับ ถ้าเรามีสองปีกเราสามารถเอาปีกสองปีกไปฟิวชั่นครับแล้วมันจะได้ค่าของการลด damage เพิ่ม ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจเนาะที่ต้องทำ เนี่ยส่วนปีกนก สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยสองร้อยแต้มเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย แต้มครับมันสามารถเอาไปแลกอ่าเอาไปตีเป็นอ่า ซี สอง ได้เนาะเป็นขั้นต่อไปแหละขั้นห้านะครับ ไปตรงนี้ก็เข้าไปที่คำว่านี่ครับตีหลอมไปเลย ตรงนี้เราจะไปตีปีกกัน อ่ะ อันนี้มาแล้วครับ ผสานไอเทม เอามา เอาออสใส่ครับ แล้วกดประสานแค่นี้ก็เสร็จครับ ไม่ยากเนาะ ขอแค่มีชาวออสก่อนนะครับ พี่ๆคนไหนที่อยากตีปีกเนาะ อ่ะ ต่อไปมันก็จะไปอยู่ในเป้ของเรานะครับ คือตีมันตีไม่ยากครับ เข้ามาที่ประสานเนาะ แล้วก็ขอแค่มีชาวออสนะ ไอชาวออสเนี่ยมันยากกว่าไอตีปีกนะครับ ไอส่วนเงินในเกมนะ โอ้โห เรามีหลักสองร้อยล้านกันอยู่แล้วแหละ คือมันเก็บรัวๆเนาะ อ่ะ ผมจะลองสวมใส่นะครับ นี่ เห็นไหม ออฟหลักออฟรองผมยังอยู่ข้างบนอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถูกถอดมาโดย damage อ่า สุทธิของปีกแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ของตัวมันเองเนาะ แต่ปีกตัวเนี้ยผมยัด ผมยัด อ่า ชาวออสไปหนึ่งเม็ดนะครับ เพราะว่าค่ามันก็จะดีกว่าตัวใหม่นะครับ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของค่าลด damage อ่า แต่ปีกตัวเนี้ยสามารถบวกใส่กันได้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นปีกนะครับที่ตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่ๆคนไหนที่อยากตีนะครับ ก็สามารถเข้ามาจัดกันได้เลยครับ ขอแค่มีชาวออสเนาะ อันนี้ก็เป็นเนี่ยผมเหลือชิ้นเดียวนะ ผมสามารถกดประสานได้เลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ารวมไอเทมต่างๆเนาะ fusion item นะครับ เป็น ซี หนึ่ง ซี สอง เป็นดาบ เป็นสัตว์คี เป็นหิน อ่า สมุดอะไรต่างๆนะครับ หินอุปกรณ์นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราประสาน แต่ว่าทรัพยากรเนี่ยหายากจัดๆเลยนะครับ อ่ะ ลองสวมใส่สักรอบครับ อ่า อันเก่ามันดีอยู่แล้วครับ ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนเนาะ อ่ะ กดไปกดมาครับ เนี่ย ให้ค่า damage มันวิ่งไหม สองล้านเก้า พอผมใส่ตัวนี้มัน drop ไปนะครับ ประมาณ สองหมื่น คือแค่ปีกครับ สองหมื่น เนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็ลอง เนี่ยครับ ไปลงขายได้นะ คนไหนมีไอเทมนะครับ ก็สามารถไปลงขายได้ แต่ดาบผมไม่อยากลงขายหรอก เก็บไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าอัตรา drop น่าจะค่อนข้างยาก อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นหินเป็น อ่า แหวนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวปีกนะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ สามารถกดอัพได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ ถ้าผมได้ปีกนกไอตัว สองพันหนึ่งร้อย แต้มครับ ผมก็จะมาอัพตัวนี้แหละ ก็จะอัพเลเวลต่อไปเนาะ ตอนนี้ผมรอทำภารกิจนะครับ แล้วก็รับ สองพันหนึ่งร้อย แต้ม แล้วเราจะมาเอาปีกสวยๆขั้นห้ากันนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ มันอยู่ในเป้นะ พี่ๆยังงงนะครับว่าเฮ้ย เราจะไปทำอะไรได้ เราจะทำเอาไปทำอะไรดีครับ บางคนตีมาสองอันนี้รู้สึกแบบแย่จัดเลยนะครับ อยู่ในเป้ ทั้งๆที่ตัวเองก็ใส่ปีกไปแล้วใช่ไหม เนี่ยครับ มันเอามาบวกกันได้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวผสานเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนตีบวกเนี่ยเราจะเอาไป อ่ะ ตีบวกนะครับ ต้องเข้าไปในที่ตีบวกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นผสานต่างๆนะครับ หินคาริมงคาริมานะ ประมาณเนี้ยที่เราไปตีกันมานะครับ ก็จะมาประสานที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแหล่งรวมประสานไอเทมนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็อยู่ที่ตีหลอมนะครับ มันก็สามารถนะครับเอาปีกทั้งสองอันเนี่ยฟิวชั่นกันได้นะครับ อ่ะมีเลื่อนขั้นเนาะ มาผู้ชม เลื่อนขั้นเลื่อนขั้นสร้อย เนี่ยครับก็ใช้สองตัวนะหาอีกสองชิ้นอะ อารมณ์ว่ามีสามชิ้นอัพเป็น อ่าเวลสองได้เนาะขั้นสองอันนี้ก็มีปีกนะครับก็อัพปีก ก็บวกแต้มไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับก็ได้ค่าอัตราลด damage มาได้ เอช พี นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ลด damage ผมอยู่ที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับล่าสุดตอนนี้บวกเข้ามาอยู่ที่ ประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลด damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะดีมาก อ่ะ เลขกลมๆมาเลยนะครับอัตรานะครับต้านทาน ultimate นะครับประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนดาบนี้ก็ล่อใจผมเหลือเกินอยากใส่มากๆครับอยากเลเวลสามสิบห้าจัดแต่ว่า ผมตีอ่าจัตุรัสปีศาจแล้วก็ปราสาทเลือดไปหมดแล้วครับปราสาทโลหิตเนี่ย อ่ะตัวนี้เพื่อนๆก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าการตีปีกตีแบบไหนเนาะพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาหาชาวออสนะครับแล้วก็มาตีได้นะครับ อันเนี้ยถ้าผมตีมอนตัวนี้ล้มนะครับ ผมก็จะได้ดาบดาวอีกหนึ่งชิ้นแล้วผมก็สามารถอัพ เป็นขั้นสองได้นะครับแต่รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะตัวนี้น่าจะใช้ damage อยู่ประมาณสามล้านสองนะครับ น่าจะต้องประมาณสามล้านสองเราไม่ตายครับแต่ว่าเวลาหมดก่อนนะสี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา เดี๋ยวเอาไว้ ผมมาตีเรียบร้อยแล้วผมอัปเดตให้ครับว่าตีแล้วเนี่ย ไออัพดาบขั้นสองแล้วเป็นยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ อ่ะตรงนี้ก็มีกิจกรรมมากมายให้เราเลือกรับนะตรงนี้ผมก็ไม่มีเพชรรับนะครับแปดแปดแปดโอ้โห คือเยอะจัดนะผมไม่ได้รับหลายวันมาก เพราะว่าค่อนข้างใช้เพชรค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ก็ของฟรีก็รีบๆจัดไปเลยครับอันไหนฟรีก็ เก็บแหลกครับเก็บแหลกเก็บแหลกเก็บแหลกครับ อ่ะตอนนี้ก็แนะนำพี่ๆเพื่อนๆไปแล้วเนาะในการอัปเกรดอุปกรณ์ครับแล้วก็ ในการอัพปีกนะครับเลือกแล้วก็เลือกไอเทมนะครับว่าเลือกไอเทมแบบไหนจะดีนะครับประมาณนั้น แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะครับในการเลือกไอเทมเนี่ยเป็นการเลือกไอเทมเฉพาะส่วนบุคคลเนาะก็คือเป็นความคิดของผมเองว่า เราอะเลือกไอเทมแบบนี้มันดีนะครับในส่วนตัวของเราเนาะเราคิดว่ามันมันดีนะครับเพราะว่า ค่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ก่อนก่อนก่อนมาผมเล่นภาค พี ซี ภาคเก่าอะครับก็เน้นเปอร์เซ็นต์กันค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็คนไหนที่เน้นบวกนะครับอยากเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สามารถหาอุปกรณ์ใหม่ได้แล้วก็ไปทบเหนือชั้นได้ครับ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับค่า ลด damage นะครับค่าต้านทาน ultimate มันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับโบนัส เอช พี ต่างๆนะครับโบนัส def นะครับ รู้สึกว่ามันคุ้มกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเลข หนึ่งพัน ก็อยู่ประมาณ ถ้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเราก็ได้มาอ่ะหนึ่งร้อยเลยเนาะ ดีกว่าเรามาบวกห้าลบห้าอะไรประมาณนั้น ก็คือค่ามันนิ่งค่ามันตายตัว เพราะฉะนั้นแล้วอะครับผมก็เลยคิดว่าเปอร์เซ็นต์อะมันดีกว่าเนาะ อ่ะตรงนี้ก็เป็นค่าต่างๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ยไปสามารถทำภารกิจได้รับปีกไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบอสนะครับ ก็สามารถเข้าไปตีบอสได้ว่า เราทำภารกิจเนาะมันก็จะสะสมแต้มผลสำเร็จของเราเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จบที่สองล้านเก้าเนาะถ้าผมได้ดาบดาวอีกก็น่าจะสามล้านอยู่ สำหรับวันนี้เพื่อนก็ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าบวกปีกมาได้เท่าไหร่บวกชุดได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็การเลือกอุปกรณ์เป็นยังไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปต่อไปอยากให้ผมทำอะไรนะครับ อ่าคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ แพ็ครายวันผมอยากจัดมาก เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะครับ ว่ามันคุ้มหรือเปล่า ตัวนี้ผมจัดแน่นอน สามร้อยยี่สิบเก้า นี่ก็เป็นออสเนาะก็เติมสะสมไปทีละวันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยเออมันก็จะได้นะครับ มันก็จะบอกวันเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู อันนี้ก็สิบเก้าแปดเจ็ดก็คือมันจะเติมสะสมครับ ในแต่ละวันอ่ะมันจะมีบอกอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ไอเทมทุกวันนะ คุณอาจจะได้แค่ตัวเพชรตัวเนี้ย อย่างเช่นวันที่สิบอะครับ ของการเติมอ่ะเราก็จะได้ชาวออสแล้ว เนี่ยแต่ผมอยากได้ตัวเนี้ยปีกอะ แต่ผมต้องเติมกี่วันนะ เออ ตอนนี้ก็โอ้โหยี่สิบห้าวันเลยเหรอ ผมเติมยี่สิบห้าวันเลยนะ เยอะจัด แต่ว่าถ้าเติมยี่สิบห้าวันนะ ก็คนไหนสายเติมก็เติมไปครับ คนไหนสายฟรีก็ อย่างที่ผมบอกครับทำกิจกรรมเนาะไปตีอ่าบอสแมปอะไรประมาณนั้นแหละ ก็จะผ่านภารกิจเองนะครับทำภารกิจต่างๆนะครับ อัพอ่าขั้นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ลงตีไข่นะครับ ลงตีอ่าบอสตาม map นะครับ แล้วก็จะผ่าน ด่านนะครับ แล้วก็เก็บค่า active ได้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ ผมก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับสำหรับการตีปีกการเลือกอุปกรณ์นะครับ อ่า แล้วก็ damage แต่ละชิ้นมันเท่าไหร่เนาะ อ่ะนี่ก็เงาเงาที่สวยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เป็นกำลังใจกันได้ครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย